นับตั้งแต่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พระบาทสมเด็จ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตคนของชาตินะครับ จากกำลังพล
ภาพของความประทับใจที่ท่านได้เห็นบนจอมอนิเตอร์แห่งนี้นะคะ
วบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยพสกนิกรชาวอำเภอหัวหิน และทุกอำเภอในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สงบนิ่ง
เอ่ย ฟ้าร่ำไห้ ของพ่อ กราบสานต่อ
จะรู้รู้จนรู้ว่าจะใกล้ไกล